นี่เป็นภาพที่นางทองศรีโกศลอายุ 65 ปี ชาวบ้านท่าขอนยาง ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามกำลังเก็บผักกวางตุ้ง หรือชาวบ้านเรียกว่าผักกาดดอกพร้อมกับมัดเป็นกำก่อนที่จะนำไปจำหน่ายขายให้กับชาวบ้านในชุมชน เพียงปลูกไว้ตามคันคูคันนา โดยใช้พื้นที่ไม่มาก แต่มีรายได้เฉลี่ยครั้งละไม่ต่ำกว่า 600 บาทเลยทีเดียว โดยนางทองชาวบ้านท่าขอนยางได้บอกว่า สาเหตุที่ตนเองปลูกผักกวางตุ้งไว้ตามคันคูคันนา เพราะว่าพืชผักดังกล่าวนั้นเป็นพืชระยะสั้นใช้น้ำน้อย โดยอาศัยน้ำที่ขังในนาข้าวมาหล่อเลี้ยง ก่อนที่จะเริ่มแห้งขอดและก็หมดไป อีกอย่างผักกวางตุ้งเป็นพืชที่ปลูกง่ายและจำหน่ายได้ราคาดี ส่วนการปลูกเริ่มแรกก็ทำการเพาะเมล็ดไว้ในแปลงก่อน เมื่อต้นกล้ามีอายุได้ประมาณ 15 วัน ก็ทำการย้ายมาปลูกในแปลงตามคันคูที่เตรียมไว้ ส่วนปุ๋ยที่ใช้บำรุงก็จะใช้ปุ๋ยคอกและก็รดน้ำผักด้วยการนำกระบวยหรือว่าบัวรดน้ำมาตักน้ำที่อยู่ใกล้คันคูวันละ1 ครั้งก็พอ ส่วนปัญหาเรื่องของโรคแมลงก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร และก็ไม่ได้ใช้สารเคมีทำให้ผักที่ปลูกนั้นปลอดภัยจากสารเคมี ใช้เวลาดูแลรักษาประมาณ 1 เดือน ก็เริ่มตัดยอดไปจำหน่ายได้แล้ว ซึ่งในการเก็บเอาผักกวางตุ้งก็จะเลือกตัดเอาลำต้นที่มีดอกและก็ใบที่สวยงาม ส่วนต้นตอที่ตัดออกไปก็จะยังคงอยู่แทงยอดออกมาใหม่ให้เก็บไปจำหน่ายได้อีกประมาณ 3 ครั้งสำหรับผักที่เก็บได้ส่วนหนึ่งก็นำไปรับประทานในครอบครัว และก็จำหน่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนในราคากำละ 10 บาท หรือขายส่งให้กับแม่ค้า 6 กำ 50 บาท หรือ 12 กำ 100 บาท โดยผลผลิตที่เก็บได้แต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า 60 กำ ส่งผลให้มีรายได้เฉลี่ยคราวละไม่ต่ำกว่า 500-600 บาทเลยทีเดียวครับ
คุณแม่เห็นมีการปลูกผักนี่ อยู่คันคูนี่ครับ มีผักหยังแน่ก่อ
มีแตานผักกาดกรุงตุ้งเขาผักกาดเขียวลูกมันบ่มีหม่องปลูกนั่นผักกาดเขียวเจ้า
โอ้บ่มีหม่องปลูกก็เลยปลูกน้ำคูนาคูหยังนี่บ่
คู่กันหน้านี่แหละลูกมีขั้นเดียวแหละน้ำบ่ท่วม
ครับ
น้ำอันท่วมมันลงไงท่วมคือกันมันถึงลงไง
โอ้อันนี้มันท่วมแล้วแต่ว่ามันบกแล้ว
เออมันบกแล้ว
ครับ
แม่ก็เลยได้ปลูก
อืม
บ่มีหม่องปลูกนะลูกมันมีซ้ำนี่แหละหน้าก็ได้
คุณปลูกซุปีบ่ปลูกผักกาดนี่อยู่นี่
ปลูกทุกปีละลูก
คือปลูกอยู่น้ำคูจังซี่บ่
นี่แหละรอบสองแม่ปลูก นี่แหละรอบสองแม่ปลูกน้ำก่อนได้ขายเก็บขายแน่ละกะน้ำมันมาท่วมมันนะ
โอ้ ครับ
ยามฝนแม่ก็ปลูกก็พอได้กินได้ใช้อยู่
ส่วนหลายก็สิปลูกแต่ผักกันนี่บ่
ปลูกผักกวางตุ้งนี่แหละลูก
อย่างอื่นปลูกนำบ่
อย่างอื่นมันบ่มีหม่องปลูกแม่ลูกบักเต้าบักแตงบักถั่วมันก็บ่มีหม่องปลูกจังซี่แหละ
ปลูกได้แต่ระยะสั้น
เออปลูกได้ละระยะสั้นนี่แหละ2 3 10กว่ามื้อก็ได้
ครับ เอาน้ำนี่ได้เอามาแต่ไส
น้ำท่วมนี่แหล้วลูก
น้ำหดนี่ไหม
น้ำซี่นี่แหล้วน้ำท่วมบ่ทันได้ลง
โอ้มันอยู่ในไหนานี่ติตักน้ำไหนาหดเอา
นี่แล้วเอากระบวยตักหัวเดา
โอ้ ช่วงที่ว่ามันบ่ทันได้ลด หลังจากนี้มันก็สิแห้งไปบ่แม่หรือจั่งใด
มันก็สิแห้งแล้วลูกจังว่ามันก็แห้งแล้วแม่ก็สิหมด
โอ้ก็บ่
หมด
ก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
เออ
ปลูกผักกันกวางตุ้งผักเขียวนี่มันปลูกยากบ่
ปลูกกับ บ่ลูกกล้าแล้วกัน
เฮาเฮ็ดจั่งใดที่แรกนี่
เขาก็กล้าตัวลูก
เตรียมแปลงก่อนบ่ขุดแปลงก่อนติ
กล้า เออขุดแปลงคือซุ่มแม่หมู่แม่หักมานั่น
โอ้
เอาง่ายมาปลูก
บัดนี้ เอามาปลูกนี่เอาหยังมาปลูก
เอาเบี้ยมัน
เอาเบี้ย
เอาเบี้ยที่มันเกิด
โอ้ หว่านในก่อนติ
บ้านในก่อน เอาเบี้ย15 มื้อพ่อมันแปะพ่อแปะเฮาก็มาแปะ
โอ้เอามาแปะเป็นแถว ครับ
จักแถววัดแถวแล้วแม่ก็
โอ้แปะลงเลย
ป้าแปะตะพื้ตะพื้ไปเออ
ก็คือต้นเบี้ย15มื้อเอามาแปะลงดิน เราให้น้ำนี่ให้ดูบ่แม่
แม่ก็หดแต่ยามกลางเว็นยามมื้อเช้านี่ล่ะลูกยามมื้อแลงแม่ก็บ่หดกันหาหดยามมื้อแลงก็บ่หดยามมื้อเช้ามื้อละเที่ย
มื้อละเทื่อ
เออ
ครับการบำรุงนี่ได้ใส่อิหยัง
ปลูกบ่ได้ฉีดยาจักเที่ยเด้นี่
บ่ได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนำบ่
เออปุ๋ยคอกใส่อยู่เที่ยนึง
บ่ใส่ปุ๋ยคอกนำ
เออเที่ยเดียวก็แล้วเลย
แต่ว่าบ่ได้ฉีดยา
บ่ มันบ่มีเพลี้ยมีหนอนแม่ก็บ่
บ่มีหนอนบ่มีหยัง
บ่
โอ้ปลูกง่ายตัวคั่นน่ะ
ปลูกง่ายอยู่ว่างลังหม่องก็ปลูกยากลูกลังหม่องก็เป็นเพลี้ย
โอ้แต่เฮาปลูกนี่บ่มีเพลี้ย
เพลี้ยมัน บ่มีเพลี้ย
ครับ โอ้ครับดูแลจักมื้อนี่ได้มีเริ่มมีดอกมีหยังเก็บกินเก็บขายได้
อันเทิง เฮาเทิงกล้าเทิงอันนั้นทางกล้าก็ในลาว10 กว่ามื้อ
ครับ
อันเฮาแปะเฮาเอามาแปะเฮาย้ายมาแปะนี่ก็10 กว่ามื้อเป็นเดือนหนึ่งพอดีแล้วลูก
เดือนหนึ่ง
เออ
เดือนหนึ่งเริ่มให้ดอกแล้ว
เออให้ดอกเก็บขายแล้ว
โอ้ครับ ปลูกเทื่อนึงนี่เก็บได้โดนบ่
เดือนพุธ นี่แล้วเที่ยที่สามที่สี่แม่แล้วลูก2-3 มื้อเก็บเทื่อนึงนี่ล่ะ
โอ้ คือเฮาเด็ดไปแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่อีก
เออเด็ดมาขึ้นมาใหม่อีกมันก็แตกออกมาใหม่อีก
แตกขึ้นมาใหม่
สองมื้อสองมื้อเก็บเทื่อนึง
ครับ อ๋อแสดงว่าปลูกเทื่อนึงนี่เก็บได้หลายเทื่ออยู่
เก็บได้หลายเที่ยอยู่นี่เหลือนี่เนี่ยเที่ยสามเที่ยสี่แหละลูกนี่
ครับ โอ้แต่ยังมีดอกมีหยังให้เก็บอยู่
นี่ดอกเออให้เก็บ
ครับ
อันนี้ก็
อืม
เขาเก็บแล้วก็2-3 มื้อก็มาเก็บอีก
ครับ ปลูกไว้หลายๆจั่งซี้เอาไปส่งหรือไปขายเอง
อันขายเองผู้เข้าเจ้าอยากได้ส่งเขาก็ขายอัน6 กำ
ครับ
50 บาทกันไปส่งเขา กันผู้เขาเสียวได้นี่
อืม ครับ
คันนั่นแม่ก็ขายกำละ10 บาทคันผู้เขาเจ้าเอา100เขาก็ให้12กำจังซี่นะ
โอ้ครับ ครับส่วนใหญ่ขายไส
ส่วนง่ายขายอยู่บ้านท่าขอนยางพุ่นล่ะลูกย่างขายน้ำบ้านเรา
โอ้ ผมยังขายเอาแต่ละเทื่อนี่เฉลี่ยนี่ได้จักบาทแม่
เออ เทื่อละ600ลูก
โอ้600
500 600เป็นจังซี่แหละคัน60กำก็ได้ 600 60 กว่ากำ
อืม ครับ ก็คือช่วงนี้ก็คือยังมีผลผลิตให้อยู่
แม่เก็บได้3 4 5เก็บนี่แหละล่ะลูก
ครับ โอ้แต่ก่อนนี่เราเฮ็ดอิหยังมาก่อนแม่อยู่นี่
เฮ็ดนาปังปลูกบักถั่วดินไปจั่งซั่นแหละล่ะตะกี้ว่า
โอ้เราเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว
เออเป็นเกษตรกรปลูกบักถั่วดินปลูกข้าวโพดขายแม่ตะกี้
ครับ
อันนี้มันเฒ่าแล้วมันเลยเฮ็ดบ่ได้
ก็เลยปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชจั่งซี้
ปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชนั่นนี่ล่ะ หมดก็คือหมดเลย
อืม ครับ
เมื่อยก็เศร้าแล้ว
อ๋อ <chuckles>